เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักหลายคนอาจจะชอบทานผลไม้หลายคนอาจจะชอบ ดื่มน้ำผลไม้ หลายคนก็ใช้วิธีคั้นเองหรือว่า หลายคนก็ใช้วิธีซื้อสำเร็จรูปนะครับ ผลไม้น้ำผลไม้และน้ำผลไม้สำเร็จรูปเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องโภชนาการนะครับ ตัวผลไม้สดเนี่ยข้อดีก็คือเขาจะได้วิตามินเกลือแร่แล้วก็เส้นใยอาหารรวมทั้งสารอาหารที่เป็นธรรมชาติครับส่วนผลไม้คั้นเนี่ยเราก็จะได้แต่น้ำตาลแล้วก็น้ำของผลไม้นะครับส่วนวิตามินเกลือแร่รวมทั้งเส้นใยอาหารอาจจะได้น้อยลงนะครับแต่ในผลไม้น้ำผลไม้ที่เป็นสำเร็จรูปนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไม่ใช่น้ำผลไม้ ที่เป็นผลไม้ 100% นะครับมักจะมีการใส่พวกสารกันบูดนะครับสารแต่งกลิ่นสารแต่งรสนะครับเพื่อให้รสชาติดีเพราะว่าถ้าเราลองสังเกตดูน้ำผลไม้ที่เราทำเองเนี่ย ในทางธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่รสชาติจะทานไม่ค่อยอร่อยครับ ในผลไม้ที่เป็นผลไม้สำเร็จรูปมักจะมีการเติมสารเพื่อทำให้มีรสชาติดีขึ้นเช่นเติมโซเดียมเติมเกลือนะครับ เติมน้ำตาลนะครับหรือเติมสีเติมกลิ่นเพื่อให้รสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยน่ารับประทานเพราะฉะนั้น ผลไม้เองหรือแม้แต่น้ำผลไม้ที่เราคั้นเองหรือผลไม้กล่องนะครับ ก็ ส่วนประกอบหลักๆเลยเนี่ยมักจะมีน้ำตาลครับที่เป็นน้ำตาลในผลไม้ที่เราเรียกว่าน้ำตาลซูโครสนะครับ น้ำตาลซูโครสพวกนี้เวลาที่ร่างกายเราทานเข้าไปเนี่ยก็จะถูกย่อยครับ เป็นน้ำตาลแลคโตสนะครับเป็นน้ำตาลฟรุกโตสพูดผิดครับฟรุกโตสกับกลูโคสนะครับเนาะเป็นฟรุกโตสกับกลูโคสซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยก็จะมีผลนะครับต่อระบบการทำงานของร่างกายเราเพราะว่าในระหว่างที่เราลดน้ำหนักเนี่ยร่างกายเราเนี่ยต้องการน้ำตาลไม่เยอะครับไม่เกินประมาณ16กรัมต่อวันหรือ4ช้อนชาถ้าเราทานเกินนั่นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร่างกายไม่สามารถกำจัดได้หมดก็จะถูกเปลี่ยนน้ำตาลเหล่านี้ไปสะสมอยู่ในรูปไขมันตัวน้ำตาลฟรุกโตสเองเนี่ยเวลาเข้าไปในร่างกายเขาไม่กระตุ้นอินซูลินจริงครับแต่เขาจะไปสะสมเป็นในรูปของไขมันที่อยู่ตามอวัยวะต่างๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนครับเพราะฉะนั้นในการเข้าคอร์สลดน้ำหนักนะครับอยากให้พวกเราหันมาทานผักใบ มากกว่าทานผลไม้ครับเพราะว่าจะทำให้เราไม่ได้รับน้ำตาลเกินและที่สำคัญคือเราจะได้วิตามินเกลือแร่และเส้นใยอาหาร เหมือนในอาหารธรรมชาติทั้งหมดเพียงแต่ว่าน้ำตาลเราจะได้ในปริมาณที่สามารถที่จะควบคุมได้ง่ายครับ อยากให้พวกเราลดน้ำหนักได้แบบง่ายๆนะครับแล้วก็สุขภาพดีผมMhoKoTครับ